ออฟฟิศ modern เนี่ยจะกลายเป็น co-work space co-sharing ประมาณอย่างนั้น เป็นออฟฟิศเปิด สิ่งที่ลำบากที่สุดสำหรับออฟฟิศเปิดก็คืออะไรฮะ เสียงรบกวนนะ จะเห็นได้ว่าเราจะเริ่มมีเสียงรบกวนเข้ามา แล้วก็มันทำงานเนี่ยนะยากลำบาก แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถโฟกัส อะไรได้มากใช่ไหมฮะ ในความสวยงามที่เราต้องการมี แต่เราก็ยังมีปัญหากับสุดท้ายนะครับทำให้ดูโล่ง แต่ก็ทำให้สูญเสียโฟกัสทำไมเราต้องทำเป็นออฟฟิศเปิด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าต่อไปพนักงานต้อง work เป็นไฮบริดคุณต้องทำงานอยู่ที่บ้านได้มาออฟฟิศได้ จริงๆแล้วต่อไปเขาอยากให้คุณมาออฟฟิศแค่อาทิตย์หนึ่งอาจจะ2 ถึง 3 วันเท่านั้นเอง 50%คุณจะใช้เวลาอยู่ที่อื่นอีก 50%ไม่อยู่ที่ออฟฟิศก็อยู่ที่บ้าน นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วการที่เราจะซื้อโต๊ะโต๊ะหนึ่งหรือสร้างห้องห้องหนึ่งให้กับใครคนหนึ่งเนี่ยคุ้มไหม เพราะเขาไม่ได้มาตลอด ถามว่าจริงๆก็ไม่คุ้มอะนะ พนักงานทุกคนที่เราจะต้องมีโต๊ะตัวหนึ่งให้กับเขาเนี่ย จริงๆมันไม่ make sense แล้ว นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของพื้นที่นะครับco-working space แล้วก็ตามมาด้วยภาพที่เราเห็นนี่นะครับ ที่เรียกว่า focus booth เขาจะเรียกกัน focus booth phone booth นะถ้า phone booth มันจะเล็กเหมือนตู้โทรศัพท์ focus booth มันจะเหมือนกับบูธที่ให้คนสามารถโฟกัสได้อย่างเงี้ยโฟกัสได้โฟกัสกับงานตัวเองเนี่ยเขาเรียก focus booth นะครับ 70%ของการประชุมส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับคนประมาณ 2-4 คนนะฮะนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ห้องประชุมที่เป็นแบบ modular เหมือนคล้ายๆกับเลโก้ มาต่อกันได้นะครับจากห้องเป็น 2-3 ห้องนี้นะครับมันทำให้เราสามารถบริหารพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าที่สุด โดยเฉพาะห้องประชุมที่สามารถขยับได้ด้วยนะครับ movable นะครับเนื่องจากว่ามันก็จะช่วยให้เราสุดท้ายก็คือ save space save money แล้วก็ save time จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดไซส์ที่แตกต่างกันก็คือไซส์ที่เรียกว่า phone booth นะครับ1คนนะครับ room box ขนาดเล็ก S เขาเรียกว่านะครับ1-2 คนนะครับแล้วก็พื้นที่นะครับสำหรับ4คนแล้วก็ 5-6 คนตามขนาดที่เห็นนะครับแต่มันไม่ใช่แค่ห้องนะครับมันต้องมาพร้อมกับระบบนะครับ ป้องกันเสียงด้วยนะครับในเรื่องของเสียงเข้านะครับเก็บเสียงนะครับพร้อมกับระบบระบายอากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าแม้กระทั่งที่เราจะใช้มันเป็นห้องประชุม conference สำหรับถึง 4-5 คนก็สามารถทำได้เหมือนที่เห็นโดยสิ่งที่เราแตกต่างคนอื่นเนี่ยนะครับก็คือ1เป็นสินค้าที่เป็นมาจาก carbon polymer wall นะครับก็หลักๆก็คือ panel นะครับมันจะไม่ได้ใช้ตัวหลายๆที่ที่เขาใช้กันเขาจะใช้เป็นไม้ ปัญหาของไม้ก็คือฟอร์มในอนาคตมันจะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็มีเป็นปัญหาเรื่องของไม่ใช่ตัว fireproof ก็คือเป็นสินค้าที่สามารถติดไฟได้ง่าย นะครับแล้วก็อยู่ได้ไม่นานนะครับฉะนั้นเราจะเป็นสินค้าที่ fire retardant ก็คือนะครับป้องกันไฟลุกลามด้วยนะครับอันนี้สำคัญแล้วก็เบาแล้วก็แข็งแรงนะครับไม่เปลี่ยนฟอร์มได้ง่ายต่อไปก็คือนะครับแม้กระทั่งตัวอลูมิเนียมที่ใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมเกรดนะครับ16061นะครับที่ใช้กับนะครับการบินนะฮะรวมถึงตัวนะครับ tempered glass กระจกนะครับก็ไม่ใช่กระจกที่แบบว่าธรรมดาเป็นกระจกที่แตกง่ายนะครับเราก็จะเลือกใช้ตัวที่เป็น temper glass นะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของเสียงนะครับเสียงเข้านะครับแล้วก็ออกนะครับรวมถึงตัว finishing นะครับที่ป้องกันการขีดข่วนและทุกอย่างเป็นรูปแบบของ modular design นะฮะก็หลักๆก็คือคล้ายๆกับนะฮะเลโก้นั่นเองถ้าเกิดต่อเลโก้เป็นนะครับเราก็สามารถต่อตรงนี้ได้การทำห้องเข้ามาห้องหนึ่งเนี่ยนะครับใช้คนแค่2คนติดตั้ง2ชั่วโมงก็เสร็จนะครับแล้วก็ความสามารถในการเก็บเสียงเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันก็มีนะครับลูกค้าระดับ World Class ใช้ไม่ว่าจะเป็น Alibaba นะครับที่ต่างประเทศนะครับนะครับหรือว่าหัวเว่ยนะครับ TikTok นะครับ Boeing นะครับเป็นต้นนะครับ